สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปแรกเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขของ FC สารคามครับผม เป็นโค้งสุดท้ายครับ นี่แหละครับ เป็นเลขบนอย่างเดียว 6 คู่ครับ มีเลขวิ่งมาให้ 2 ตัว ก็พิจารณาเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็มาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนวิวมาทางนี่บ้างครับ ทางนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิป 2 ผมจะไปตามแนวทางตัวเลข เลขฝันของหลวงพี่ครับผม หลวงพี่เพิ่นฝันแล้ว ก็รอลุ้นนำกันครับท่านผู้ชม มื้อวานพาคินน้อยลงไปเล่นอยู่วัด หลวงพี่ก็เลยมาเล่นนำ เพิ่นก็บอกว่าฝันแล้ว ก็เลยได้ตามต่อว่าจะลงมื้อนี้ครับ เป็นคลิปที่ 2 ต่อจาก FC สารคามครับผม คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณ FC จากสารคามครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขบน 6 คู่มาให้ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อุณหภูมิลดลง หนาวขนาดครับ 17 องศาครับตอนนี้ บรรยากาศสุดยอดครับ มื้อวานก็ประมาณ 11 องศายามมื้อเช้าครับ อุณหภูมิลดลงขนาด นี่แหละครับ FC ทางช่องก็ดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับผม นี่แหละครับ ก็มาตามแนวทางตัวเลขให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมครับ ตามกันคลิปแรก เดี๋ยวตามคลิปแรกแล้วก็สิกลับไปขนฟืนซอยพ่อใหญ่แล้ว เราจั่งสิตามให้ FC ทางช่องเด้อครับผม แต่ละคลิปแต่ละแนวทางครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับเช้านี้ FC ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมนำโชคให้เด้อครับผม นี่แหละครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่คอยสนับสนุนซัพพอร์ต กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กำลังใจอยู่ตลอดเนาะครับ จะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ มาติเตือนได้ครับผม เดี๋ยวจะปรับให้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดียามมื้อเช้า อุณหภูมิลดลง คลิปนี้ FC สารคามเพิ่นกะจัดให้ 6 คู่ครับ เป็นบนอย่างเดียว นี่แหละครับ เลขวิ่งบนให้มา 2 ตัวครับผม จับคู่ให้ 6 คู่ นี่แหละครับ อยู่ที่ FC ครับ จะเลือกเล่นตัวใด บางเทื่อ FC ก็ว่ามันเยอะเกินไป 6 คู่ แต่ก็พอดีแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับสำหรับเซียนสารคาม หรือว่า FC สารคามนี่แหละครับ มันก็ตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายมาให้พ่อพี่น้อง FC ทางช่องแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวจะเป็นเซียนท่านใดเป็นโค้งสุดท้าย เดี๋ยวสิตามให้ด่วนๆครับ มื้อนี้กับวันที่ 29 พฤศจิกายน 68 ครับผม นี่แหละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เดือนนี้มีแค่ 30 วันครับผม มื้ออื่นกับวันที่ 30 พฤศจิ แล้วก็เริ่มวันที่ 1 ธันวา ใกล้แล้วครับ มีเวลาอีก หนึ่ง สอง สามกว่ามื้อครับท่านผู้ชม สามเคิ่งครับ วันที่ 1 เลขออกบ่าย 3 ครึ่งนี่แหละครับ ยามมื้อเช้าวันที่ 1 FC ก็สิออกหาซื้อลอตเตอรี่นำกันแล้วเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขย้ำเด้อครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลขนำมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ใส่จิตวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำกันครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลข FC สารคามมาเรียบร้อย อยู่ที่ดวงอยู่ที่ FC แหละครับผม แม่นเลข วิ่งบนเพิ่นหรือว่าจะแม่นเลขจับคู่เพิ่นก็ลองเบิ่งนำกัน นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็มีแนวทางตัวเลขมาให้ FC ทางช่องอยู่ตลอดครับผมนี่แหละครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับพิจารณาเบิ่งนำกัน เรียบร้อยหมดแล้วครับเทิงเขาเทิงน้ำทางนี้ก็สิเป็น ป่าบักพร้าวครับท่านผู้ชมเป็นคลองเป็นหนองคือกันทางนี้ นี่ครับทางมา ช่วงนี้บ่มีฝนบ่มีหยังแล้วครับแห้งแล้ง ทางก็สะดวกสบาย ไป บ่ได้ลื่นตม นี่แหละครับ ป่าอ้อยยาวขึ้นไปฮอดพุ่นเลยครับตะกี้เถียงนาก็อยู่ห่มไผ่แหละครับเถียงนา ก็เลยมันไกลโพด ไกลหม่องอยู่หม่องเซาไกลหม่องปลูกข้าว ก็เลยย้ายมาอยู่เพียครับท่านผู้ชมเถียงนา นี่แหละครับ พากันย้ายมาไว้อยู่เพีย ที่แรกอยู่พุ่นแหละครับหม่องพุ่นก็เป็น โพนสูงๆเลยครับท่านผู้ชมหม่องปลูกเถียงนา มีโอ่งแดง มี ทุกอย่างครับอยู่หม่องหัน ป่าไม้ป่าไหล เย็นสบายแต่ว่ากลับมาอยู่นี่ไคกว่าครับเพราะว่าอยู่นี่ก็มีสา ไว้ถ้าสูบน้ำนั่งเถียงนาสบายครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับผม นี่ครับ FC สารคามครับผม วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ครับ วิ่งบน 8 กับ 9 ครับผม 2 ตัวบน 92 97 90 93 87 83 ครับ กลับด้วยครับผมเลข FC บ่อยากกลับกะจับได้เลยครับเพราะว่ามี 6 คู่หลายตัวอยู่ครับท่านผู้ชม หรือว่าอยากกลับ กะกลับได้ครับท่านผู้ชม อยู่ที่ ความมักความชอบครับอยากกลับตัวใดก็เลือกเอาครับหรืออยากกลับทุกตัวก็อยู่ที่งบต้นทุนของพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม นะครับถ้ากลับมันก็สิเยอะ ขึ้นเป็น 12ครับท่านผู้ชม เอาแต่อย่างใดอย่างอื่นก็แคปหน้าจอก่อนล่ะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไปเบิ่งนำกันซะก่อน เพื่อมันโชคมันหมานมันปัง นี่แหละครับ ผมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามแนวทางตัวเลขให้ FC พ่อแม่พี่น้องครับผม เอา รอลุ้นครับวันที่ 1 ธันวาคม 68 ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ แคปหน้าจอด่วนได้เลยครับ มาให้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับแนวทาง FC สารคามครับผม วิ่งบน 8 กับ 9 ครับ นี่แหละครับ 8 กับ 9 นี่มี FC ทางช่องมักบ่ครับสำหรับเลขบนนะครับ เลขบนเพิ่นตั้งไว้สูงอยู่แล้วสำหรับ FC สารคาม 8 กับ 9 นี่แหละครับ เอาก็ลองเบิ่งครับ หยิบซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งนำกันจักงวดกับเพิ่นก็ยังดีครับท่านผู้ชม สำหรับ FC สารคามก็ มีเข้า 3 ตัวตรงคือกันแหละครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้แค่ 2 ตัวบนนี่แหละครับ วิ่งบน 8 กับ 9 2 ตัวบน 92 97 90 93 87 83 อย่าลืมกลับเด้อครับผม อย่าลืมกลับครับงวดนี้สำหรับ FC สารคามเพิ่นสั่งมาให้กลับนำ กินข้าวต้องมีกลับครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ลุยกันต่อ เป็นใดแน่นอนครับทางบ้าน FC หนาวกันบ่ครับ ห่มผ้ากันแน่เด้อครับท่านผู้ชม เป็นห่วงเป็นใย เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไข้ยากอีกครับ นี่แหละครับ ไฮ่นาก็สิแล้วหมดแล้วเนาะครับ FC ทางช่องของอู๋นำไชย โดนปานนี้ก็สิ เกี่ยวหมดแล้วล่ะครับ รถเกี่ยวรถสีก็ได้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นรถเกี่ยวปานใดครับ น่าจะแล้วแล้วหมดแล้วทางบ้านอู๋นำไชย อยู่ทางอื่นก็บ่แน่ครับผม เพราะว่ารถเกี่ยวก็ออกเดินสายตลอดครับช่วงนี้ นี่แหละครับ บรรยากาศดียามมื้อเช้า ร่มรื่น 8 โมงกว่าๆ เด้อนี่ครับท่านผู้ชม ยังหนาวเลย นี่แหละครับ เนาะ ท้ายคลิปนี้ครับ มีเพียงส่ำนี้แหละครับ FC สารคาม มาจัดมาให้ด่วนๆ ครับผม วิ่งบน 8 กับ 9 แค่นี้ครับผม อีก 6 คู่กลับนำครับ แคปหน้าจอนำกันได้เลยครับผม ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณ FC สารคามครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขบน มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่าน อวยพรให้ทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม มันๆ ปังๆ นำกัน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ